ครับ รอบที่แล้วอ่ะสั่งแต่ขนาดนี้ รอบนี้ก็เลยสั่งอันนี้มาด้วย นี่ ใหญ่ขึ้น ใหม่ๆเนี่ยก็ไม่รู้เขาจะเอายังไงนะครับ ออกมาเขียวๆเชียว เราก็ไม่ได้วางตากแดดอะไรนะครับ ก็เป็นแบบแดดรำไร แต่ว่ามันกรอบมากอ่ะ มันจะทำให้กระถางเนี่ยเย็นอยู่ตลอดเลยครับ มันก็คือไม้พวกนี้มันก็น่าจะชอบนะครับ เหมือนกับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนกระถางกันนะครับ แล้วก็มารีวิวกระถางที่ผมซื้อเอ่อสั่งซื้อมาใหม่ เป็นกระถางดินเผานั่นเองนะครับ ก็จะมีให้ดูเรื่องกระถางว่ากระถางมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ต่างจากกระถางพลาสติกยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้ด้วยนะครับ จากที่อยู่พลาสติกมาเป็นกระถางดินเผานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ เอ่อวันนี้นะครับ ผมก็ได้สั่งกระถางดินเผามา นี่เป็นแบบนี้ ปึ๊บ อันนี้มันจะเป็นสองไซส์นะครับ ไซส์นี้จะเอ่อน่าจะขนาดสักห้านิ้ว ห้านิ้วครึ่งประมาณนี้ ส่วนอันนี้ประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับ อืม เนี่ย เนื้อมันจะค่อนข้างบางละเอียดนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบธรรมชาติมากอะเนี่ย อันนี้จะเป็นสีธรรมชาตินะครับ นี่ ชอบมาก คืออันเนี้ยมันเป็น เอ่อ ผมสั่งรอบสองแล้ว รอบแรกแบบถูกใจ แล้วก็เลยหาใบที่ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ รอบที่แล้วอ่ะสั่งแต่ขนาดนี้ รอบนี้ก็เลยสั่งอันนี้มาด้วย นี่ ใหญ่ขึ้น ก็ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรดีนะครับ อ่ะ ก็ราคานะครับ ก็ประมาณ ประมาณสักหกสิบ ประ ประมาณเนี้ย อืม สำหรับไซส์นี้ ส่วนอันนี้ก็ร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้มั้ง เนี่ยครับ ผมก็รู้สึกว่าราคาก็โอเคนะครับ เพราะว่าตอนปลูกแล้วแบบ เออ แฮปปี้มาก อ่ะ ส่วนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้ต้นนี้กัน นี่นะครับ เสน่จันทร์บุษราคัมนั่นเอง เป็นถ้าชื่ออังกฤษก็เป็นโฮมาโลมิน่านะครับ นี่เป็นแบบด่างสีสวยงาม แต่ใบใหม่ๆเนี่ยก็ไม่รู้เขาจะเอายังไงนะครับ ออกมาเขียวๆเชียว นี่ แล้วก็อันนี้ให้ดูระบบรากนะครับ ระบบรากดีปกติเลยครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือจะหาวัสดุชิ้นใหญ่ๆ เช่นโฟม ถ่าน หรือว่าจะเป็นหินอะไรประมาณนี้ได้หมดเลย เอามารองก้นกระถางเพื่อให้มันเกิดช่องว่างให้อากาศถ่ายเทได้นะครับ รากจะได้ไม่ไปกองกันข้างล่าง แล้วมันจะเสี่ยงต่อการเน่านะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ะ แต่ว่าผมจะขอเมนชั่นกระถางอันนี้สักหน่อย คือถ้าเกิดเป็นกระถางแบบเนี้ยครับ ลักษณะอันนี้เลยนะ ผมใช้ไปสักพักนึงอ่ะ อ่า หลายเดือนเหมือนกัน ประมาณสัก สามสี่ เดือนได้นะครับ มันเกิดอาการกรอบครับ ผมรู้เพราะว่าตอนนั้นเหมือนยกขึ้นมาแล้วมันแตกตกใจมาก เนี่ยมัน มันกรอบมาก แต่คือไม่ได้แบบว่ากระถางพลาสติกไม่ดีนะครับ แต่ว่าเนื้ออื่นๆน่ะอาจจะดีกว่านี้ ทุกคนดูนะ เนี่ย มันอย่างนี้เลยอะ เราก็ไม่ได้วางตากแดดอะไรนะครับ ก็เป็นแบบแดดรำไร แต่ว่ามันกรอบมากอะ ถ้าเกิดใครใช้ก็ต้องระวังหล่น ระวังแบบกระแทกแรงๆ แล้วมันแบบแตกอะครับ เนี่ย คือต้องระวังมากแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นอีกเนื้อนึงอะมันจะไม่เป็นครับ เนี่ย สมมุติว่าเป็นเนื้อเนื้อเนี้ย ที่เป็นกระถางแบบเนี้ย เออ อันเนี้ยไม่กรอบ โอเค อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่จะเปลี่ยนกระถาง ผมก็จะเอาวัสดุใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวอันเนี้ยครับ ผมจะใช้กระถางตัวนี้นะ นี่ พอเปล่าวะ หรือว่าต้องอันนี้ อันไหนดีล่ะ เปลี่ยนทั้งทีจะไปอันนี้เลยดีไหมแต่จริงๆไซส์นี้มันก็ยังพออยู่นะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปไซส์นี้ก่อนแล้วกันครับ ผมจะ เอ่อ ใส่หินภูเขาไฟรองข้างล่างก่อนนะครับ รองขึ้นมาสักประมาณนี้ ครึ่งนิ้วถึงนิ้วหนึ่ง แล้วที่เหลือก็เป็นวัสดุปลูกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน อ่ะ ตอนนี้ผมก็เตรียมเป็นหินภูเขาไฟใส่ไว้แบบนี้นะครับ นี่ ก็ใส่ขึ้นมาสักขนาดนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาวัสดุที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ใส่ลงไป อันนี้วัสดุที่ผมเตรียมเอาไว้อะ มันจะ เอิ่ม เป็นแบบร่วนๆหน่อยนะครับ จะไม่เหมือนกับพวกที่เป็นฟิโลหรือมอนสเตอร่า มันจะเป็นมีพวกดินอะไรนะ ใบก้ามปูแบบละเอียดหน่อย แล้วก็มีเพอร์ไลท์ แล้วก็มี peat moss นะครับ มีอะไรอีกล่ะ เลกาบอล แล้วก็ถ่านละเอียดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อะไรนะ แกลบ เออ พวกเนี้ยครับ มันก็จะทำให้อ่าดินของเราอะโปร่ง แต่ว่าค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะรากของไม้พวกเนี้ย มันจะค่อนข้างละเอียดไม่เหมือนพวกรากอากาศแบบนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เราก็จะใส่ลงไปรองก้นสักหน่อยก่อน ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ใส่ลงไป สักขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็คือ ผมใส่อันนี้แล้วกัน คือมันเหลือเยอะ สั่งมาหลายอัน ก็เป็นปุ๋ยของ Hyponex นะครับ นี่ เป็นสูตรสำหรับใส่กุหลาบ อ่า เราก็ใส่เสน่ห์จันทร์ลงไปเลย ประมาณนี้พอ ไม่ต้องเยอะ แล้วอันนี้นะครับ เราก็คว่ำปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาพวกโฟมออกหน่อย เนี่ย ทุกคนดูรากแข็งแรงดีนะครับ อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเล็กมากๆเลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวเราเอาเอาราก เอ้ย อะไรนะ เอาโฟมออกก่อน ไอ้พวกโฟมเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องโปร่ง แล้วก็เรื่องน้ำส่วนเกินที่จะขังอยู่ในวัสดุนะครับ ผมว่า work หอยทากก็หยิบออก อ่า รากดีมากเลยแหละครับ อืม แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ลงไปในกระถางเลยแบบไม่ได้รื้ออะไรมันนะครับ ก็ใส่ลงไปอย่างนี้ เติมให้หน่อย ให้มันเต็มเต็มอ่ะ ประมาณนี้ คือมันแบบขนาดค่อนข้างเท่ากับกระถางที่เพิ่งเปลี่ยนมา มันก็เลยแน่นหน่อย ก็กดๆนิดหน่อยนะครับ คือที่ไม่ใช้กระถางใหญ่ เพราะรู้สึกว่ามันมันใหญ่เกินไปสักนิดนึงนะครับ ให้รากอันนี้เขาแบบเต็มๆก่อน มากกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่กว่านี้ ก็อาจจะเป็นเบอร์เบอร์นี้เลยก็ได้ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวขออีกสักพักหนึ่ง ให้รากเยอะๆนะครับ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็คือแทบไม่ได้ใช้ดินที่บอกเมื่อกี้เลย แต่ว่าไอ้ดินที่ผมผสมไว้ก่อนอะ เนื้อมันก็คล้ายๆกันครับเนี่ย จะประมาณแบบละเอียดละเอียดเหมือนกันเลย แล้วก็โปร่งๆ อ่า โอเคครับ มันจะเลอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ก็เราก็ล้างออก เดี๋ยวผมจะให้ดูที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าปลูกใส่กระถางดินเผาเอาไว้แล้ว แล้วก็เซตตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว อ่ะ นี่นะครับ ก็คือ เสน่จันทร์ดำด่าง เป็นตระกูลเสน่จันทร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เป็นตัวที่เป็นเสน่จันทร์ดำ แล้วพอการที่เขาด่างนะครับ มันก็เลยจะออกแบบชมพูชมพูสีแบบสีส้มๆอะครับ สวยมาก ตอนแรกซื้อมาก็คือไม่ค่อยได้ด่างเท่าไหร่ แต่ว่าตอนหลังมันก็เลยแบบออกมาเออด่างมากขึ้น ก็ดีขึ้น <laughs> นี่นะครับ นี่ เนี่ย ประมาณนี้ ก็ผมว่าข้อดีของกระถางดินเผาเลยนะครับ ก็คือว่า กระถางอะมันค่อนข้าง ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็ ตอนผมปลูกอย่างเงี้ย ผมจะวางเอาไว้บนกระบะที่ใส่ทรายนะครับ ให้มันชื้นๆ แล้วมันจะทำให้กระถางเนี้ยเย็นอยู่ตลอดเลยครับ มันก็คือไม้พวกนี้มันก็น่าจะชอบนะครับ เหมือนกับเอออากาศมันเย็น ดินเย็นดีอะไรแบบเนี้ย ต้นไม้ก็เด้งโตเร็วนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือว่า เราอย่าไปรดน้ำมันแบบบ่อยมาก เพราะว่ามันอาจจะเปียกจนเกินไปนะครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือว่า เราเน้นว่าเอา เอ่อถาดที่รองใส่ทรายหรือว่าใส่หินภูเขาไฟเราเติมน้ำอะไรประมาณนั้นอ่ะเราก็ใส่รองเอาไว้ แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย มันจะทำให้เกิดความชื้นอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เราก็คอยดูว่าดินเนี่ยมันแห้งหรือเปล่า มันแห้งไปไหม ถ้าจับแล้วมันยังมีความชื้นอ่ะ ผมว่าก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่ามันไม่ต้องไม่ได้ต้องการความเปียกมากนะครับ ไม่เหมือนพวกที่เป็นบอนนะครับ อันนั้นสามารถแบบเป็นน้ำไปเลยได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ